เกริ่นไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการแล้วนะคะ ว่าในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและก็ภาคเหนือตอนล่างอากาศเริ่มหนาวเย็นแล้ว
ใช่แล้วค่ะ อากาศหนาวๆตอนเช้าแบบนี้นะคะ จะต้องมีการขยับร่างกายนะคะ เพื่อเป็นการเอ็กซ์ไซส์นะคะ ให้กับร่างกายเนี่ยได้อบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ โรงเรียนในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ได้พาเด็กๆนะคะ ออกกำลังกายหน้าเสาธง เนื่องจากสภาพอากาศนะคะ หนาวเย็นเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายค่ะ เช้านี้นะคะที่โรงเรียนบ้านหนองปรือ ตำบลบ้านกลาง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนประถมศึกษานะคะ ที่อยู่ในพื้นที่เชิงเขาทำให้มีสภาพอากาศที่หนาวเย็นค่ะ ทางด้านของนางสาวสดะอนงชูรานะคะ ผู้บริหารโรงเรียนบ้านหนองปรือ ได้ให้ครูนะคะนำนักเรียนเนี่ยออกกำลังกายหน้าเสาธงยามเช้า เพื่อสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกาย ในขณะที่นักเรียนชั้นอนุบาลนะคะ ได้ให้ผู้ปกครองเนี่ยนำกางเกงขายาวนะคะ ใส่มาโรงเรียนด้วยในช่วงของฤดูหนาวนี้ค่ะ
สำหรับสภาพอากาศของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ถ้าเป็นพื้นที่ราบค่ะคุณผู้ชมอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 15-16 องศาเซลเซียส แต่ถ้าเป็นพื้นที่ยอดดอยนะคะ อุณหภูมิโดยเฉลี่ยประมาณ 8-9 องศาเซลเซียสค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ก็ได้รายงานสภาพอากาศบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน เริ่มมีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้นะคะ จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้น กับมีหมอกในช่วงเช้า โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาว ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพนะคะ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ด้วย รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งนั่นเองค่ะ